พูลวิลล่าใกล้หาดจอมเทียนอีกหลังนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Sky Beach of Love พูลวิลล่าขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะทุกคน ใกล้หาดจอมเทียนแค่ประมาณโลเดียวเองอะทุกคน สระว่ายน้ำเขาจะขนาด สี่คูณสิบสอง เมตร ลึกประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะคะทุกคน โดยที่รอบๆสระเขาจะมีที่นั่งรอบๆสระให้หลายจุดเลย อย่างจุดที่เรานั่งอยู่อ่ะก็จะเป็นศาลาอยู่ริมสระหลังคาทรงบาหลีบาใจนั่งทำคอนเทนต์แล้วสวยมากทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ทั้งหมด สาม ตัว นั่งได้ประมาณ ห้าหก คนอะไรประมาณนี้เออนั่งรับลมชิลๆอย่างเงี้ยดีมาก อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะเป็นเก้าอี้ไว้นั่งกินข้าว หรือว่านั่งทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวแล้วก็โต๊ะ หนึ่ง ตัวสำหรับใครที่ชอบความสนุกเขาก็มีสไลเดอร์ไว้ให้เล่นด้วยนะคะทุกคนริมริมสระเขาจะมีเตาปิ้งย่างให้หรือใครอยากจะไปปิ้งย่างชั้นดาดฟ้า อยู่ริมสระก็มีนะคะ ทุกคนมองวิวเมืองเพลินๆอะไรอย่างนี้ดีมากเลยทุกคน เปิดเข้ามานะคะก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีโซฟาทั้งหมด สอง ตัวนะคะ ที่อยู่ล้อมรอบกับหน้าทีวี แล้วก็จะมีเครื่องเสียงอยู่ข้างทีวี เป็นลำโพงใหญ่มากที่นี่เขามีคาราโอเกะด้วยนะคะ ทุกคนมีไฟเทคแบบอลังการมาก และห้องนั่งเล่นตัวที่เรานั่งอยู่นะคะ ข้างบนเขาจะเป็น double space แล้วก็มีโคมไฟใหญ่ ๆ ให้ ให้ความรู้สึกแบบบ้านโล่งรู้สึกว่าแบบกว้างมาก แล้วก็ข้างหลังนะคะก็จะมีโต๊ะพูลนะคะร้องคาราโอเกะแล้วก็เล่นพูลไปด้วยได้สามารถ connect กันได้เลยนะคะ เราก็อยู่กันที่โซนครัวแล้วนะคะ โซนครัวเขาก็จะเป็นสีขาวๆสะอาดตาแบบนี้เลยล้อไปกับบรรยากาศบ้านเนาะ แล้วก็โต๊ะพูลเขาจะมีตู้เย็นให้เป็นตู้เย็นสองฝาใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็มีเตาอบให้ด้วยนะ อุปกรณ์ครัวก็ค่อนข้างครบครันเลยนะคะ มีเตาให้สองเตาเขาไม่มีตู้กดกาแฟให้ด้วยนะทุกคนหม้อหุงข้าว แล้วก็มีมีครกกระสากด้วยนะคะ ทุกคน ใครอยากตำส้มตำมาทะเลลุยได้เลยนะ เขาก็มีกาน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ ทุกคน ครบครันมากที่นี่ ก็ connect ไปกับโซนที่นั่งกินข้าวริมสระได้ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวที่เป็นทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เนาะ อยู่ติดริมสระเลย สามารถทำกับข้าวแล้วมันจะ flow มาก มันจะเสิร์ฟง่ายมาก หรือใครขึ้นจากน้ำจะมากินของในตู้เย็นมันก็จะง่ายนะคะ ทุกคน ไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันเลยดีกว่ามา ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องนอนที่หนึ่งแล้วนะคะสำหรับห้องนอนที่หนึ่งเขาจะมีทั้งหมดสองเตียง เป็นเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงแล้วก็ สามจุดห้า ฟุตหนึ่งเตียงก็คือจะนอนได้ทั้งหมดสามคนนะคะทุกคน แล้วโซนปลายเตียงเขาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็คือมีสองฝั่งนะคะใหญ่มากพื้นที่เก็บมาก ในส่วนของโต๊ะทำงานหรือว่าจะนั่งแต่งหน้าก็ได้นะเขาจะเป็นเก้าอี้กำมะหยี่สีเขียว Luxury รักชุใจมากแล้วก็มีโคมไฟให้ด้วยทั้งปลายเตียงแล้วก็หัวเตียงนะคะ หัวเตียงเขาจะเป็นสีครีม ห้องนี้เขาจะเป็นสีที่เคลียร์ๆง่ายๆสะอาดตานะคะ เป็นสีไม้สีครีมสีขาวนะคะ ตัวห้องนอนนะคะ ก็จะเชื่อมไปกับตัวห้องน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันต่อเลยไป แรกห้องแรกเขาจะสามารถเชื่อมกับห้องน้ำได้แต่ห้องน้ำตัวนี้เขาก็คือจะใช้ร่วมกับส่วนกลางนะคะเขาจะมีประตูสองบานก็คือถ้าใช้ก็อาจจะต้องล็อกอีกบานนึงไว้หน่อยเนาะแล้วก็เขาก็จะมีในส่วนอ่างล้างหน้าแล้วก็ไดร์เป่าผมให้แล้วก็มีในส่วนของโซนอาบน้ำอ่ะเขาก็จะมี partition เป็นกระจกกั้นให้แบ่งโซนเปียกโซนแห้งค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะทุกคนก็มี rain shower แล้วก็ฝักบัวให้ด้วยส่วน mood and tone ก็จะเป็น black and white นะคะทุกคนไปดูห้องต่อไปกัน มาต่อกันที่ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองก็จะมีทั้งหมดสองเตียง เป็นเตียงหกฟุตหนึ่งเตียง เตียงสามฟุตครึ่งอีกหนึ่งเตียงนะคะ ห้องนี้ก็จะนอนได้สามคนเหมือนกับห้องที่แล้วเลย ตู้เก็บเสื้อผ้าที่นี่นะคะ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆสองบานเลย สามารถเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ส่องแบบว่าแต่งตัวหน้ากระจกได้เลย แล้วก็ปลายเตียงนะคะ ก็จะเป็นกระจกเปิดรับวิวแล้วก็รับแสงเข้ามา ข้างๆเตียงทุกคนเป็นมุมที่เรา proudly present มากๆ ข้างๆเตียงเขาจะเป็นที่เก็บของแล้วก็สามารถมานั่งทำคอนเทนต์ได้ เพราะว่าเขาจะมีกระจกที่แบบว่าตัดเฉียงลงมาทุกคน แล้วก็มันจะแบบเห็นข้างหลังอ่ะเป็นสีเขียวๆอ่ะเออ มันน่ารักมาก ห้องนี้เขามีทีวีปลายเตียงให้ด้วยสำหรับใครที่อยากดู Netflix อยากฟังเพลงอะไรอย่างงี้ก็สามารถเปิดได้เลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องน้ำกันเลยจ้ะ ห้องน้ำห้องที่สองก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าแบบ His and Her มีให้ทั้งหมดสองอ่างก็สามารถแปรงฟันล้างหน้าพร้อมกันได้เลยแล้วโทนสีที่ออกมาค่อนข้างจะแบบ luxury แล้วคือใจดูหรูดูแพงมาก แล้วห้องนี้นะคะ สิ่งที่เรา proudly present อีกแล้ว ห้องน้ำห้องนี้เขามีอ่างให้ลงไปแช่ด้วยนะ ใครเตรียม bubble bath มาก็สามารถมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้เลย เยี่ยม เดินขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะเจอกับมุมนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นโซฟาไว้ให้นั่งพักอย่างนี้เลย เป็นหนังกำมะหยี่สีฟ้านะคะ ใหญ่ๆนุ่มๆแบบนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นส่วนของโคมไฟตัวใหญ่ที่ double space ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องสุดท้าย ห้องนอนที่สามกันค่ะ ไปเลยไป ห้องนอนห้องที่สามนะคะ ห้องนอนสุดท้าย ห้องนอนนี้ก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่ private ที่สุดในบ้านเลยนะคะ เพราะว่าจะอยู่ชั้นบนอยู่ห้องเดียวก็คือชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามอยู่ห้องเดียวเลยสำหรับเตียงนะคะ ก็จะเป็นเตียงหกฟุตนอนได้ทั้งหมดสองคนนะคะ แล้วก็จะมีตู้ไว้เก็บของหัวเตียงสองฝั่งเลยก็โคมไฟหัวเตียงสองฝั่งเช่นกันนะคะ แล้วเขาก็ยังมีในส่วนของมุมโซฟาข้างเตียงนะคะ เป็นสีแบบ earth tone นะคะ ไว้ถ่ายรูปกิ๊บเก๋หรือว่านั่งพักชิลกันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้เขายังมีโต๊ะสำหรับทำงานหรือว่าจะมาแต่งหน้าก็ได้นะคะ หรือใครจะพกโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานได้เลย เพราะว่าแบบเก้าอี้เขาค่อนข้างเป็นเก้าอี้ทำงานค่อนข้างจริงจังเลยนะ ก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเลยไป สำหรับห้องน้ำห้องที่สามนะคะ ก็จะมีอ่างให้แล้วก็จะมีในส่วนของที่อาบน้ำนะคะ ที่อาบน้ำเขาก็จะมี partition กั้นเป็นกระจกใสๆกั้นให้เลยเนาะแล้วเป็น rain shower แล้วก็ในส่วนของฝักบัวให้ How to present ของห้องนี้นะคะ ทุกคนเขาจะมีโซนอาบน้ำ outdoor ให้ด้วยนะ เป็น rain shower แล้วก็ฝักบัวเหมือนกับข้างในเลยก็สามารถเลือกอาบได้เลยหรือว่าถ้าอยู่สองคนก็คือ ไม่ต้องแย่งกันอาบนะคะ ทุกคนแยกกันอาบได้สำหรับใครที่มากับแฟนนะกับเพื่อนอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่โอเค ไปดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า สำหรับ Sky Beach of Love นะคะทุกคนพูลวิลล่าสามห้องนอน สาม ห้องน้ำมันก็มีสระว่ายน้ำอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับเราบ้านหลังนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากทะเลมาก จากเนี้ยไปทะเลประมาณ หนึ่ง โลนะคะ ทุกคนแล้วก็ใกล้ร้านอาหารร้านดังเลยนะ ลุงสวัยปูเป็นอย่างนี้แบบว่าประมาณ สอง โลอ่ะทุกคนคือมันอยู่ในเขตรัศมีนี้หมดเลยอ่ะทั้งสกู๊ปบีชอะไรเงี้ยคือมาที่เนี่ยมันจบอ่ะมันใกล้ทั้งทะเลใกล้หาดใกล้ร้านอาหารแล้วก็ใกล้คาเฟ่นะคะสระว่ายน้ำน่าเล่นมาก มุมต่างๆที่เขาจัดไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมศาลานั่งชิลๆริมน้ำสไลเดอร์ หรือว่าเป็นมุมเก้าอี้ชายหาดหรือว่าที่นั่งกินข้าวริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าใครอยากจะปาร์ตี้ดาดฟ้าเขาก็มีพื้นที่อีกนะคะ ทุกคนแล้วก็สำหรับห้องนอนอ่ะ เรารู้สึกว่าขนาดค่อนข้างโอเคเลยนะคือมันไม่ได้คับแคบแบบมันมีพื้นที่รอบเตียง ห้องน้ำอ่างแช่น้ำก็มีอ่ะทุกคนเออคือเรารู้สึกว่ามันครบแล้วมันก็ตอบโจทย์สำหรับสามห้องนอนสามห้องน้ำอ่ะพื้นที่ที่มันเป็นส่วนกลางอ่ะเราว่ามันค่อนข้างเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบที่กินข้าวหรือว่าที่ดูทีวีร้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยเออฟังก์ชันเขาครบอ่ะทุกคนแล้วห่วงยางแฟนซีเขาคือมีให้เยอะมากสามารถเปลี่ยนตัวมาทำคอนเทนต์ได้สำหรับใครที่มองหาพูลวิลล่าใกล้ทะเลอ่ะเราไม่อยากให้ทุกคนข้ามหลังนี้เลยเราแนะนำมากๆสำหรับบ้าน Sky Beach of Love นะคะ ใครสนใจก็สามารถไลน์มาได้ที่ Line add ที่เราทิ้งไว้ได้เลยนะ แล้วก็หลังหน้าเราจะพาไปที่ไหนรอติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าจะไปที่ไหนกัน หรือว่าใครมีความคิดเห็นอยากได้พูลวิลล่าแบบไหนก็คอมเมนต์มาเลยสำหรับพูลวิลล่าใกล้ทะเล ต้องหลังนี้เลยค่ะ Sky Beach of Love บ๊ายบาย เจอกันทุกคน